สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นนี้ต่างกันยังไงครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่นเล็กก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Superior นะครับผม เหมือนตัวน้องสุดนะครับอันตัวนี้เนี่ยจะเหมาะกับสาย racing นะครับผมคือเน้นความเบานะครับผมวิ่งก็ ถามว่าวิ่งไกลได้ไหมก็ได้แล้วแต่คนต้องอยู่แล้วแต่คนนะ
วิ่งได้
เพราะว่าตัวนี้เนี่ย พื้นมันจะไม่ได้หนานะครับผม
ใช่ มันบางประมาณ 21มิลลิเมตรนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวพื้นใช้เป็นตัวโฟม
ใช่แล้ว
Quantic
ใช่ครับคือ
นะครับ จะมีความนุ่มอยู่
นุ่มใช่ แต่ตัวเนี้ยเวลาเหยียบเจอก้อนหินแข็งเนี่ยเราคือสามารถรับรู้ได้ว่าเราเหยียบก้อนหินนะครับผม
ครับ แล้วก็พื้นไม่ใช่ Vibram
ใช่พื้นใช่ Vibram นะครับผม
ครับประมาณนี้
อัน นี้ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัว Lone Peak นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ยอดนิยมนะครับคนจะใช้เยอะนะครับ ตัวนี้ก็คือมันจะออกแนวกลางๆ ก็คือ support กลางๆนะครับผม แล้วก็พื้นก็หนาหนากว่าตัว Superior เนาะ
แต่ก็แบบไม่ได้หนาไป
วิ่งก็ ใช่ ไม่ได้หนาไปไม่ได้บางไปใช่ครับ
มันไม่ได้หนาไปใช่ มันอยู่กลาง
ใช่แล้วตัวพื้นก็นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ก็คือจะเกาะดีเหมือนกัน
ๆครับ
นะครับผม
ตัวพื้นใช้เป็นตัวเดียวกันกับตัว Superior นะครับ
ใช่ครับผม ตัวนี้จะประมาณนี้ตัวนี้คงจะใช้เยอะเนาะแล้วก็ถัดมาจะเป็นตัว Timp ตัว Timp เนี่ยเขาเพิ่งออกมาเพื่อ support ลองจากไอ้มากกว่าตัว Lone Peak นะครับเพราะว่า Lone Peak บางทีมันไม่นุ่มแบบไม่นุ่มไงคนอยากได้นุ่มๆแต่คือแบบไม่สูงมากก็จะเป็นตัว
ใช่
Timp แบบนี้ ตัวนี้นะครับผมพื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะ
เพราะว่าตัวทีมเขาจะออกมาหลัง Lone Peak Lone Peak เขามาก่อน
หลัง Lone Peak ใช่
จริงๆ Lone Peak เป็นเหมือนตัวที่เขาก็เรียกเหมือนเป็นตัว signature ของทาง
จะประมาณนั้นได้เพราะว่าคนมันใช้เยอะคือเมื่อก่อนมันจะมีแค่3รุ่น
ใช่ ใช่ใช่
คือเหมือนแบบเล็กกลางใหญ่ แต่พอนี้เหมือนแบบคนบ่นแบบว่าอยากได้นิ่มกว่า
อ่า อยากได้นิ่มหน่อย
พี่คนกลาง
Lone Peak นิดนึงเออ
ก็เลยเกิดเป็นตัว Timp นี้ขึ้นมานะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นใช้
ใช่
Quantic เหมือนกัน ตัวนี้
นี่พื้นก็เป็นประมาณนี้นะครับ
พื้นมันนี้เหมือนกันนะครับผม
ประมาณนี้
ตัวนี้เดี๋ยวเรามาตัวสุดท้ายกันตัวนี้จะเป็นตัวโอลิมปัสก็คือพี่ใหญ่นะครับผมที่มันเป็นพี่ใหญ่เพราะว่าดูครับ พื้นมันค่อนข้างหนานะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับสาย support หน่อยๆคือชอบความนุ่มความ firm นะครับผมวิ่งระยะไกลๆแบบสบายๆเนาะแบบไม่เน้นความเร็วด้วย
อืม
สาย support ส่วนพื้นจะเป็น Vibram นะครับผมซึ่งมันจะแข็งแรงกว่าพื้นปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็ยึดเกาะก็จะดีขึ้นนะครับผม
ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เพิ่งมา
ก็อันนี้ ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้ประมาณ นี้ครับ 4 รุ่น แล้วก็เดี๋ยวสรุปคร่าวๆนะครับ ว่าแต่ละรุ่นควรระยะทางประมาณเท่าไหร่บ้าง
ได้เลยครับผม
แบ่งเลย
ถ้าเอาจริง Superior
อันนี้ไม่เกิน 50 Superior
ใช่ไม่เกินถ้าเป็นมือใหม่นะไม่เกิน 50แต่ถ้าแบบมือเก่าๆเลยบางคน
ใช่มือใหม่ไม่มือใหม่ แล้วชินกับรองเท้าแล้ว
เขาก็สามารถไปร้อยได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่อยากจะวิ่งเราก็ไม่ได้
ใช่
train มาหนักมากเนี่ยตัวนี้ก็จะแนะนำวิ่งระยะใกล้ๆพอไม่ต้องไปไกลมากนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะได้50ก็ได้70ก็ได้100ก็ได้นะครับผมเพราะตัวนี้มันก็คือแบบกลางๆเลยนะครับ
ครับ อืม
ตัวนี้เหมือนกันจริงๆจะอารมณ์ไปคล้ายกันแต่แค่ตัวนี้อาจจะนุ่มกว่านะครับผมตัวทีมนี่นะ
อืม ความสบายจะมากกว่า
แล้วก็ ใช่ส่วนโอลิมปัสก็อย่างที่บอกคือ
เน้น support เลย
ใน support เลยคือจะระยะใกล้ๆก็ได้หรือระยะไกลก็ได้
หนาๆ
นะครับผมตัวนี้
ส่วนเรื่องน้ำหนักก็โอลิมปัสหนักสุด
นะครับผม
เรียงตามเนี่ยครับ Superior ก็เบาสุด
อันนี้จะเบาสุด
นะครับ ก็เรียงตามนั้นเลย
ทีมพีคทีมแล้วก็โอลิมปัสประมาณนี้นะครับ
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รองเท้า Altra เขาจะเป็น Zero Drop
ใช่จะเป็น zero drop ก็คือส้นเท้ากับหน้าเท้ามันจะ
นะครับ
แบนเท่ากันนะครับผมถ้ายี่ห้ออื่นมันจะเป็นส้นจะสูงกว่าหน้าเท้าแต่อันเนี้ยมันจะเรียบเท่ากัน
ครับ แล้วก็เป็น Altra คือหน้าเท้ากว้าง
ใช่ถ้ามีปัญหาเรื่องแบบ
นี่นะครับจะเห็นว่ามันกว้าง
ตัวเองหน้าเท้ากว้างอย่างเงี้ยก็คือสามารถมาลองได้ใช่ครับผม
ใส่สบาย นะครับก็อันนี้เป็นภาพรวมคร่าวๆนะครับ
ใช่ครับอาจจะรีบนิดนึงครับเพราะกลัวคลิปส่งไม่ได้ครับผม
ยาวไปจะส่งไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้ครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับสวัสดีครับถ้ามีอะไรก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือจะ
โทรมาก็ได้
คอลมาก็ได้นะครับจะได้คุยกันสะดวกดีครับผมสวัสดีครับ